สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksorn on learn นะคะวันนี้พบกับครูกิ่งอีกแล้วนะคะหนังสือที่เราใช้เรียนกันในวันนี้นะคะคือหนังสือวิทยาศาสตร์ ป สี่ เล่มที่หนึ่งนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนหน้าที่ของใบนะคะซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของพืชนั่นเองนะคะเราเรียนเรื่องรากไปแล้วนะคะเราเรียนเรื่องลำต้นไปแล้วนะคะเรามารู้จักใบกันบ้างนะคะใบนะคะจริงๆแล้วเนี่ยใบไม้นะคะหรือใบของพืชเนี่ย มีโครงสร้างนะคะที่คล้ายๆกันนะคะแต่ว่ามีรูปร่างเนี่ยแตกต่างกันได้นะคะฉะนั้นใบมันจะมีหน้าที่หลักเหมือนกันอยู่สามหน้าที่นะคะก็คือการทำหน้าที่ในการสร้างอาหารนะคะ แล้วก็มีหายใจนะคะ แล้วก็คายน้ำนะคะอันนี้คือหน้าที่หลักของใบนะคะมีอยู่สามข้อด้วยกันนะคะก็คือทำหน้าที่สร้างอาหารนะคะทำหน้าที่หายใจนะคะแล้วก็ทำหน้าที่คายน้ำนะคะฉะนั้นรูปร่างของใบเนี่ยนะคะถึงจะมีรูปร่างแตกต่างกันนะคะจากในรูปเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งที่เป็นรูปใบเรียวนะคะแบบนี้เรียกว่าใบหอกหรือใบรีนะคะแบบใบกลมก็มีนะคะหรือใบหยักนะคะ แบบเรียวยาวนะคะ อาจจะมีรูปร่างมากมายกว่านี้นะคะแต่หน้าที่สำคัญเนี่ยมีหน้าที่หลักเหมือนกันนะคะคือสร้างอาหารหายใจแล้วก็คายน้ำนะคะ อ่าทีนี้เรามารู้จักนะคะ หน้าที่ของใบที่ลึกลงไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือเซลล์ที่อยู่ด้านในนะคะที่นักเรียนเรียนคำศัพท์ไปนั่นก็คือคำว่าเซลล์คุมใช่ไหมคะหรือ guard cell นะคะ ซึ่งเรานะคะยังมองไม่เห็นนะคะแต่เราจะรู้ได้จากการที่ต้องเอาใบเนี่ยนะคะไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ อ่านะคะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนนะคะไปเด็ดใบไม้ขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ หรือไปจับที่ใบไม้นะคะเราจะยังมองไม่เห็นเซลล์ด้านในหรือเซลล์คุมนะคะแต่ว่าคุณครูนะคะซูมให้ดูแล้วนะคะรูปร่างจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นกลมๆนะคะอยู่เป็นคู่นะคะคล้ายๆเมล็ดถั่วนะคะซึ่งนะคะสังเกตว่าจะมีรูตรงกลางด้วยนะคะฉะนั้นเซลล์คุมเนี่ยทำหน้าที่นะคะอยู่บริเวณใบนะคะมีหลายคู่เลยนะคะเต็มไปหมดเลยเพื่อทำหน้าที่ช่วยควบคุมนะคะชื่อก็บอกอยู่เซลล์คุมถูกไหมคะแสดงว่าช่วยควบคุมการคายน้ำนะคะออกมาทางช่องหรือรูเล็กๆนะคะที่เรียกว่าปากใบ อ่าฉะนั้นหมายความว่าไอ้คู่นี้นะคะกลมๆที่คล้ายเมล็ดถั่วเนี่ยนะคะมันคือเซลล์คุมนะคะแต่ตรงเซลล์คุมจะมีรูตรงกลางนะคะชื่อว่าปากใบนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่รูมันยังปิดอยู่นะคะเรียกว่าปากใบปิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รูมันเปิดนะคะเพื่อจะคายน้ำออกมาถามว่าทำไมต้องคายน้ำนะคะการคายน้ำของพืชเนี่ยหมายความว่าเวลาที่พืชหมดเรารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะบางครั้งพืชได้รับน้ำมากเกินไปนะคะพืชก็จะคายน้ำออกมาทางใบนะคะผ่านบริเวณเซลล์คุมนะคะแล้วก็ผ่านออกมาจากรูชื่อว่าปากใบนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำมากเกินนะคะปากใบก็จะเปิดแล้วก็มีการคายน้ำออกมา แบบนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะรูปร่างแบบนี้นะคะเป็นเซลล์ขนาดเล็กๆนะคะจำนวนมากเลยที่อยู่บริเวณใบนะคะซึ่งนะคะจะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ใต้ท้องใบนะคะเพื่อคายน้ำนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเรามาดูปากใบนะคะปากใบนะคะถ้าเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะคือคำว่าสโตมาใช่ไหมคะที่เรียกว่าปากใบนะคะก็คือรูเล็กๆนะคะพวกนี้กระจายนะคะอยู่เต็มใบพืชเลยนะคะ ที่คุณครูบอกไปแล้วก็คือพบมากบริเวณท้องใบก็คือใบด้านล่างนั่นเองนะคะฉะนั้นการคายน้ำเนี่ยมันจะคายออกมาในลักษณะที่เป็นไอน้ำนะคะ ออกมาบริเวณใบนะคะด้านบนนะคะ ฉะนั้นนะคะปากใบนะคะนอกจากจะคายน้ำแล้วนะคะก็มีหน้าที่ในการหายใจนะคะคือพืชก็ต้องหายใจเหมือนคนเพราะพืชก็เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะจะไม่ได้หายใจผ่านจมูกเนาะแต่ว่าลักษณะเดียวกันคือหายใจผ่านทางใบนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะทางปากใบด้วยรวมถึงการคายน้ำด้วยนะคะชั้นที่ปากใบนะคะก็จะมีการเปิดปิดนะคะขึ้นอยู่กับว่ามีการน้ำมีน้ำมากหรือน้ำน้อยเหมือนที่ได้บอกไปนะคะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเรียกว่าปากใบปิดนะคะก็คือรูมันจะไม่เปิดนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปิดของรูนะคะบริเวณนี้นะคะก็จะแสดงว่าต้องมีการคายน้ำออกมาในลักษณะของไอน้ำนั่นเอง อ่านะคะฉะนั้นเรามีเซลล์คุมนะคะเรามีปากใบนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องปากใบแล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้นะคะนักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะการทำงานของปากใบนะคะในการทำหน้าที่คายน้ำนะคะฉะนั้นคุณครูจะมีวิดีโอนะคะให้นักเรียนได้ชมนะคะเกี่ยวกับการคายน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่านักเรียนเข้าใจในคลิปนี้มากน้อยแค่ไหน หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นคลิปของการคายน้ำของพืชใช่ไหมคะนักเรียนก็พอจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะทีนี้นะคะคุณครูอยากจะสรุปนะคะแล้วก็ทบทวนนะคะเรื่องกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะฉะนั้นนะคะนักเรียนถ้าจะพอจะจำได้นะคะกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเนี่ยนะคะมีหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะฉะนั้นนะคะอันดับแรกเลยนะคะเรามาดูนะคะเอ่อเริ่มต้นนะคะพืชนะคะจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็คือ ซี โอ แล้วก็มีเลขสองห้อยข้างล่างแบบนี้นะคะรวมกับน้ำนะคะที่ รากนะคะดูดขึ้นไปนะคะลำเลียงผ่านลำต้นนะคะไปให้ส่วนต่างๆของพืชสองตัวนี้นะคะจะมาเจอกันนะคะมาทำปฏิกิริยากันแต่มันจะรวมกันได้เนี่ยนะคะแล้วเกิดเป็นอาหารให้มันเนี่ยนะคะมันต้องใช้อีกสองตัวช่วยด้วยกันก็คือแสงนะคะฉะนั้นการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชก็จะต้องเกิดขึ้นในเวลากลางวันนะคะ อีกทั้งนะคะตัวที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วก็คือคลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นสารสีเขียวนะคะที่อยู่ในใบไม้นะคะ สองตัวนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นนะคะทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะกับน้ำเนี่ยมารวมกันนะคะแล้วเกิดเป็นสารอาหารให้มันได้นั่นเองนะคะก็คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ กับแก๊สออกซิเจนนะคะ ฉะนั้นนะคะคลอโรฟิลล์นะคะถ้าใครยังจำได้อยู่นะคะเป็นสารสีเขียวนะคะที่ช่วยในการดูดกลืนแสงหมายความว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจะมีแสงอย่างเดียวไม่ได้นะคะจะต้องมีสารสีเขียวนะคะช่วยดูดกลืนแสงเหล่านี้นะคะเพื่อให้เอามาใช้เป็นแหล่งพลังงานนะคะ แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในชั้นบรรยากาศเนี่ยเป็นแก๊สพิษนะคะเป็นมลพิษนะคะฉะนั้นมันมีมากเกินไปไม่ได้ต้นไม้ก็มีหน้าที่ในการช่วยนะคะดึงคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านี้นะคะจากที่ มลพิษต่างๆในอากาศเนี่ยดึงเข้ามานะคะมารวมกับน้ำนะคะ ที่ดูดผ่านรากเข้ามานะคะ สองตัวนี้นะคะเป็นเหมือนวัตถุดิบนะคะเป็นตัวตั้งต้นนะคะเมื่อผ่านการกระตุ้นด้วยแสงกับคลอโรฟิลล์แล้วเนี่ยนะคะก็พืชก็จะสามารถผลิตอาหารออกมาได้นะคะนั่นก็คือน้ำตาลนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวหลักเลยนะคะในการที่เป็นอาหารนะคะใช้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชโดยที่พืชไม่ต้องกินอาหารนะคะสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะพวกนี้พืชก็จะเก็บสะสมไว้นะคะในรูปของแป้งนะคะอยู่ที่บริเวณใบนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะแก๊สออกซิเจนก็เป็นเอ่อเป็นแก๊สที่พืชผลิตขึ้นมานะคะคู่กับน้ำตาลนะคะแล้วแก๊สออกซิเจนที่ผลิตได้เนี่ยนะคะพืชจะส่งออกไปนะคะให้ชั้นบรรยากาศให้อากาศของเราฉะนั้นทุกวันนี้ที่เราได้รับแก๊สออกซิเจนนะคะจากอากาศเนี่ยพืชเนี่ยเป็นตัวช่วยนะคะในการสร้างออกซิเจนให้เราด้วยนะคะ ชั้นออกซิเจนเนี่ยนะคะก็จะออกมาทางปากใบนะคะทำให้อากาศบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะฉะนั้นถ้าบริเวณไหนที่มีต้นไม้เยอะๆนักเรียนจะเห็นว่าเวลาที่นักเรียนไปสวนสาธารณะนะคะหรือไปเเดินเล่นบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆจะรู้สึกสดชื่นใช่ไหมจะรู้สึกว่าอากาศมันดีเพราะว่าเรามีตรงนั้นมีออกซิเจนเยอะนะคะ ส่วนน้ำที่เหลือนะคะจากการที่พืชเอาไปใช้นะคะมันก็จะสามารถคายออกมาทางปากใบก็คือการคายน้ำนะคะพวกนี้ก็ทำให้อากาศเนี่ยชุ่มชื้นนะคะเพราะพืชสามารถคายน้ำออกมาให้ชั้นบรรยากาศได้ด้วยนะคะฉะนั้นตรงนี้นะคะคือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อสอบกันบ้างนะคะนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการคายน้ำนะคะเกี่ยวกับโครงสร้างของใบนะคะแล้วก็กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะที่คุณครูมีข้อสอบนะคะอ่าเป็นข้อสอบแนวคิดของ โอเน็ต นั่นเองนะคะมาดูข้อแรกก่อนเลยนะคะข้อแรกบอกว่าจำนวนใบของพืชนะคะมีผลต่อการคายน้ำหรือไม่นะคะเพราะอะไรอ่านักเรียนคิดว่ามีไหมเอ่ยนะคะฉะนั้นจำนวนใบของพืชขึ้นอยู่กับการคายน้ำไหมคะเพราะว่าพืชต้องใช้ใบในการคายน้ำใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าใบเยอะก็แสดงว่าพืชเนี่ยก็สามารถคายน้ำได้เยอะถูกไหมคะอ่าฉะนั้นนะคะมันควรมีจำนวนใบของพืชเนี่ย ยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมคะฉะนั้นจำนวนใบของพืชมีผลใช่ไหมคะเพราะว่าพืชเนี่ยจะคายน้ำออกทาง ปากใบ นะคะก็จะตอบข้อขอไข่นะคะ ข้อต่อมานะคะ เมื่อเราเรียนรู้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วเนี่ยนักเรียนพอจะจำขั้นตอนได้ไหมคะว่ามันเอาอะไรมารวมกับอะไรแล้วได้เป็นอะไรบ้างนะคะมีหลายข้อเลยนะคะมีกอไก่ขอไข่คอควายงองูนะคะจะคล้ายๆกันหมดเลยเห็นไหมคะนะคะแต่นักเรียนถ้านักเรียนจำได้นะคะจะพบว่าเริ่มต้นเลยเราต้องมีอะไรก่อนเราต้องมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็รวมกับอะไรคะรวมกับน้ำนะคะแล้วก็ถูกกระตุ้นด้วยสองตัวช่วยก็คือแสงกับคลอโรฟิลล์นะคะได้เป็นสารอาหารของพืชก็คือน้ำตาลแล้วก็ออกซิเจนนะคะชั้นข้อไหนนะคะที่เขียนขั้นตอนได้ถูกต้องที่สุด กอไก่ใช่ไหมคะกอไก่นี่ตัดไปเลยใช่ไหมคะเพราะออกซิเจนเนี่ยยังไม่ใช่เป็นตัวที่รวมกับน้ำใช่ไหมคะต้องเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็น้ำซึ่งก็คือข้ออะไรเอ่ย ข้ององูนะคะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะบวกกับน้ำนะคะแล้วก็ตรงกลางมีแสงนะคะกับคลอโรฟิลล์นะคะ สามารถ สองสองตัวนี้นะคะสามารถรวมกันนะคะสร้างสารอาหารให้พืชได้ก็คือน้ำตาลกับแก๊สออกซิเจน นะคะฉะนั้นภาพนี้นะคะหรือขั้นตอนตรงนี้นะคะนักเรียนต้องจำได้นะคะเพราะเป็นขั้นตอนสำคัญมากๆเลยสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะข้อสอบนะคะที่นักเรียนได้ทำไปถ้านักเรียนยังจำขั้นตอนต่างๆไม่ได้นะคะหรือจำคำศัพท์ไม่ได้สามารถไปทบทวนนะคะที่หนังสือแบบเรียนวิทยาศาสตร์ ป สี่ เล่มที่หนึ่งของอักษรได้นะคะแล้วพบกันใหม่กับคุณครูคาบหน้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education